สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าค่ะเรายังอยู่ในการใส่ใจของเรื่องเอ่อแก้วสายล้วงแก้วสายจกนี่นะคะ เพราะว่า ดูท่าแล้วเกมพลิกแน่ๆแก้วไม่ได้หมอบค่ะแต่แก้วกำลังหยุมหัว อีกฝั่งหนึ่งอยู่แบบ เงียบๆถ้อยทีถ้อยอาศัย ค่ะหลังจากที่ทนายแก้วเนี่ยนะคะออกมาหมอบ ให้ทุกคนเห็นด้วยเสียงสั่นเครือท่าทางพวยๆหน่อยนะเอ่อแต่ถ้าพวยเยอะไประวังนะจ๊ะเพราะว่าพวยเนี่ยยี่สิบหกปีแล้ว แต่กรณีของทนายแก้วเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะคะมันมีความจริงสองฝั่งที่ไม่ตรงกันแล้วก็มีพฤติกรรม ที่ ทำให้ฝั่งทนายแก้วนี่น่าเชื่อถือกว่า อย่างเช่นถ้าดูจากแชท เราจะเห็นว่าแชทได้ทำให้เข้าใจว่าเขา กุ๊กกิ๊กกันอ่ะเออ มีนัดมีแนะมีอะไรและฝ่ายหญิงลบแชท นั่นก็คือฝ่ายหญิงกลัวว่าจะเห็นร่องรอยการกุ๊กกิ๊กนี่หรือเปล่า แล้วจะทำให้คนมองว่า ตกลงไม่ได้สมยอมกับเขาหรอกหรือทำไมดู อคิอคึอะไรกันแบบนี้นะคะ แล้วดิฉันก็ได้พูดไปว่าถ้า คุณพ่อเปิดเกมเนี้ย เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวโพสเดี๋ยวโพสเดี๋ยวโพสรับไม่ได้เรียกร้องถ้าเห็น แก้วไปออกรายการพ่อก็จะปริแตกต้องโพสต้องโพสต้องโพสเกมนี้คนที่จะเดือดร้อนที่สุดจะเป็นลูกสาวของคุณพ่อเองเพราะตอนนี้ก็เริ่มโดนเปิดหน้าแบบจะๆแล้วนะคะแต่ก่อนยังมีคาดต้องคาดตามีบร่งมีเบลออยู่ตอนนี้ เอ่อไอ้พวกเพจที่เป็นอวตารหรืออะไร ตามตัวไม่ได้ก็จะเปิดแบบจะๆกันแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเด็กจะถูกขุด เดี๋ยวคนรอบข้างเด็กก็จะถูกขุดเพื่อให้รู้ว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่า คือตอนนี้เขา ถ้าเกิดว่าจะให้ร้องเป็นเพลงก็คือเด็กมันยั่วแต่ดิฉันว่ามันแรงไปนะคะดิฉันว่ามันแรงไปคือเท่าที่ดูเด็กก็คือเด็ก อาจจะ ยอมในตอนนั้นแล้วคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยนี่เขาแก่กว่าเราเยอะหรืออะไรยังไงเขาไม่ไม่ควรจะทำแต่ทั้งหมดทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะไม่ว่าใครจะพูดว่าอะไรยังไงดิฉันมองเห็นว่าคดีนี้ทนายแก้วจะหลุดไม่ผิดกฎหมายแต่ถามว่าผิดจริยธรรมไหมผิดค่ะ แก้วเขาก็หมอบราบคาบแก้วขอโทษไปหลายรอบเพราะเขาผิดตรงนี้จริงนะคะ น่าจะมีความยั้งคิดมีวุฒิภาวะมากกว่านั้นน่าจะมีความคิดว่านี่เด็กรุ่นราวคราวลูกเราเราก็ไม่น่าที่จะไปอายุกุ๊กกิ๊กอะไรกับเขาอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยมันต้องผิดแน่นอนแก้วหนีตรงนี้ไม่พ้นแต่พูดถึงในเชิงกฎหมายตอนนี้มันค่อนข้างจะพลิกนะคะเพราะถ้าเด็กไม่มีหลักฐานอะไรว่า แก้วได้ทำจริงแล้วเด็กได้ ไม่ได้ยินยอมในการกระทำนั้นเนี่ย ตามที่เด็กเล่า ให้คนอื่นฟังมันจะแย่นะคะเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลพอมันออกมาแล้วตอนแรกบอกว่าแก้วเป็นคนไปเสนอเงิน สิบล้าน เอาเข้าจริงๆสิ่งที่แก้วเล่ามันก็ไปตรงกับสิ่งที่คุณแจง ในภาพที่เอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยเล่าในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ว่า ได้รับการติดต่อคุย มาจากทางฝั่งพ่อเด็กก่อน ส่วนคุณจตุรงค์ก็บอกว่ามีการก็อสซิบคุยกันเรื่องนี้ในวงเล่ามีพ่อเด็กนั่งอยู่ด้วยก็คือเรื่องนี้ มันไม่ได้เงียบมันไม่ได้แพร่พ่อ ถ้ารักลูกต้องการจะปกป้องลูก ทำไมถึงเอาไปทำเป็นแค่เรื่องก็อสซิบ แล้วก็บอกว่าไอ้ที่เรียกที่อะไรนี่ก็คือแค้น แต่ไม่ได้คิดถึงชื่อเสียงลูกเลยเหรอ ตรงนี้เป็นจุดอ่อนของฝั่งผู้เสียหายแล้วนะคะตอนนี้นะเพราะว่าคุณแจง เล่าตรงกับที่ทนายแก้วเล่าก็คือทางฝั่งพ่อเด็กเนี่ย โทรหาคุณแจงประมาณวันที่ยี่สิบเก้าธันวาแล้วก็บอกคุณแจงว่า คือเนี่ยไม่มีใครช่วยไม่มี อะไรเลยนะคะ คือไม่ไม่ไม่มีคนช่วยทั้งทั้งที่ พ่อเด็กก็ได้ไปเล่าให้เบนซ์อาปาเช่ฟังตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแต่มาบอกคุณแจงอีกอย่างว่าไม่มีใคร คุณแจงก็เลยเหมือนกับจำใจที่ต้องเป็นตัวประสานให้ แล้วก็พ่อเด็กก็เป็นคนพูดออกมาว่า ถ้าเอ่อ เอาสรุปง่ายๆว่า ต้องสิบล้านถึงจะคุยกันได้ ถ้าไม่มีสิบล้านก็ไม่ต้องคุย เพราะฉะนั้นตัวเลขสิบล้านเรียกสิบล้านมาวางเนี่ย เป็นพ่อเด็กพูดทีนี้มันไปผสมกันกับ แชทสุดท้ายที่เด็กบอกว่าไม่รับคำขอโทษรับเป็นเงิน ตอนนี้ประโยคนี้มันกลายเป็นตราบาปที่ติดภาพเด็กไปเพจนั้นเพจนี้เอาไปก็จะมีประโยคนี้คือ เหมือนกับไม่รับกระเช้ารับเงินเท่านั้นไม่รับคำขอโทษรับเป็นเงินเท่านั้น ตรงนี้ความจริงมันออกมาแล้วนะคะว่าพ่อเด็กเป็นคนเริ่มต้นพูดถึงสิบล้านจะพูดด้วยเหตุอะไรก็ตามทีจะพูดด้วยโกรธอะไรก็ตามทีคนเป็นพ่อถ้ารักศักดิ์ศรีของลูก อย่ามาบอกว่ากูแค้นมันกูเอาเงินเข้ามาถ้ารักศักดิ์ศรีของลูกไปกระทืบมันดีกว่าอีกนะ มันยังดูว่าเฮ้ยมึงทำลูกกูเหรอ มันมันยัง make sense กว่า ถ้าตัวพ่อตอนนี้ถูกเอ่อแจ้งความทำร้ายร่างกายทนายแก้วมันยังดู make sense ว่าลูกเขาโดนรังแกเขาด้วยความเป็นพ่อเขาเขาไปทันที แต่นี่ยังมาอ้างว่าเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์แค้น แล้วมันยังมีประโยคทำนองที่ว่าตอนที่เขาคุยกันตอนแรกเหมือนกับว่าไว้เดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวมาคุยกัน จะให้ทนายแก้วมาคุยกับลูกสาวแต่ลูกสาวไม่อยากคุย ไอ้ตรงนี้จุดเปลี่ยนมันอยู่ คืนวันที่สิบสองกลับมาถึงบ้านแล้ว จนถึง ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายวันที่สิบสามเกิดอะไรขึ้นอะไรทำให้ เด็ก ตัดพ้อต่อว่า ว่าถูกกระทำ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ แต่ก็ไม่ได้มี ผลทางคดีแล้วผลทางคดีตอนนี้นะคะมันจะอยู่ที่ว่าใครสามารถพิสูจน์ได้เด็ก พิสูจน์ได้ไหม ว่าตัวเอง ไม่ได้ยินยอมพร้อมใจหลายคนจะมาบอกว่าถึงเด็กอายุสิบแปดก็ยังเป็นผู้เยาว์เอาขึ้นรถไปโดยไม่บอกพ่อแม่ผิดอันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มันคือเด็กถ้าอายุเกิน สิบห้าแต่ไม่ถึงสิบแปด ถ้าเด็กไม่ยินยอมถ้าเด็กไม่ยินยอมอันนี้ผิดนะคะแต่เด็กต่ำกว่าสิบห้าเด็กจะยินยอมหรือไม่อะไรยังไงถ้าพ่อแม่ไม่ได้รับรู้ผิด ต้องพยายามดูเนื้อความอะไรตรงนี้ให้ดีนะคะเด็กอายุสิบแปดปีเลยสิบแปดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กมีความรับผิดชอบเองแล้วการที่เด็กรับ นัดไปขึ้นรถไปอะไรอย่างนี้จะมาบอกว่าทนายแก้วยังไงก็ผิดกฎหมายยังไงก็โดนเป็นการพรากผู้เยาว์อันนี้ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะปัญญาอ่อนอยู่นะคะดิฉันไม่เห็นด้วยกับการที่ทนายแก้วเอ่อไออย่างที่ประโยคที่พูดว่าไม่รู้ผีห่าซาตานตนไหน ก็คือผีห่าซาตานตัวที่ดลใจก็คือความเงี่ยนความ อะไรในตัวทนายแก้วเองที่ไม่รู้จักคิด ไม่มีธรรมะอยู่ในใจไม่มีความยับยั้ง ไม่ว่าเด็กจะน่ารักเด็กจะอะไรยังไงก็ตามที ถ้าทนายแก้วมี ความเที่ยงตรงต่อจริยธรรมมีศีลธรรม ทนายแก้วจะไม่ ทนายแก้วจะไม่ไปยุ่งกับเด็กคนนี้นะคะ อย่าลืมว่าเอ้ยก็เด็กมันน่ารักเด็กให้กอดขนาดนั้นตบมือข้างเดียวไม่ดังคุณอย่าลืมว่าถ้าในแชทไลน์เนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าทนายแก้ว ไม่ได้คิดกับเด็กแบบว่าเด็กเป็นลูกเพื่อน เป็นเสมือนลูกหลานนะคะเราเห็นอาการหยอดชัดเจนคือถ้าสมมติไอ้คำหยอดคำหวานอย่างนั้นเนี่ยมันหมายถึงมือที่ยุบยับก็ปลาหมึกละค่ะทนายแก้วน่ะ อันนี้ฉันถึงบอกว่าในการอธิบายของทนายแก้วพยายามใช้คำที่มันดูซอฟต์ๆว่าเป็นมิตรภาพมันไม่ใช่มิตรภาพค่ะ มันเป็น <coughs> คุณจีบเด็กอะแล้วเด็กก็รับการจีบเอาเอาตรงๆแบบนี้นะคะดิฉันมองอย่างนี้ถ้าทนายแก้วมีเมตตาธรรมอยู่ในใจจริงๆจะมองว่าเด็กนี่เป็นลูกหลานจะไม่ไปโต๊ะแตะโต๊ะแตะอะไรขนาดนั้น ส่งรูปมาหน่อยมันเห็นแล้วมันมันชุ่มชื่นหัวใจอะไรทำนองเนี้ยอันนั้นก็คือคุณจีบเด็ก มันพลาดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเอ้ยพอไปด้วยกันเด็กนัดเด็กแล้วเด็กก็ไปแล้วก็เลยไปเกินเลย อันเนี้ย มันเป็นอีกส่วนหนึ่งและความคิดพื้นฐานของทนายแก้วที่ติดต่อกับเด็กคนนี้ก็คือเห็นว่าเด็กสวยน่ารักแล้วก็อยาก จีบ ใช่หรือไม่ในส่วนตัวที่ฉันมองอย่างนี้แต่ในเรื่องของหลักฐานเรื่องของกฎหมายที่ฉันมองว่าทนายแก้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถือไพ่เหนือแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะถือไพ่เหนือเกมจะพลิกแต่ที่น่าสงสารที่สุดคือ น้องคนนี้ เพราะความผิดพลาด ของพ่อตัวเองเนี่ยแหละ คือถ้าพ่อไม่เล่นเกมนี้ก่อน นะคะ มันเรื่องมันมาตั้งแต่ กันยา มาเรื่อยๆแล้วพ่อ พอรู้ก็มาออกเกมแบบนี้ ตัวเด็กเองจริงๆน่าจะบอกพ่อตั้งแต่ต้น ถ้ามันร้ายแรงมากจริงๆนะคะน่าจะบอกพ่อ การที่มาบอกทีหลังเพราะว่าพ่อจะให้โปรเจกต์ทนายแก้วไปทำอีกและลูกคือดูอิดออดนั้นต้องมองว่าไอ้ความอิดออดมันเป็นความรู้สึกที่เด็กเองก็กลัวจะมาใกล้ชิดแล้วจะ เผลอใจไปด้วยหรือเปล่ามันมันกลายเป็นทุกคนจะตั้งคำถามอย่างนี้ตอนนี้เด็กคนนี้จะมีชีวิตยังไงเนี่ยเขาเปิดหน้าเปิดตาหมดแล้วก็ไอ้ประโยคเอ่อ ประโยค keyword ที่ว่ารับเป็นเงินเท่านั้นเนี่ย มันกลายเป็น มันกลายเป็นอะไรที่เป็นตาบาปติดตัวเด็กไปแล้ว ความผิดตรงเนี้ยใครจะบอกว่าถ้าแก้วไม่ก่อเรื่อง มันก็จะไม่มีแบบนี้อันนี้ก็ใช่ค่ะแต่แก้วก่อเรื่องไปแล้ว คนเป็นพ่อเด็กต่างหากที่ควรจะต้องเซฟลูกเรามากกว่าเอาสะใจค่ะ